KANCHAYA WithLove สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กันมาพบกับเพื่อนๆนะคะ วันนี้พี่กันมีเมนูโกโก้ถุงกระดาษมาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ พอดีมีคนคอมเมนต์มา อยากทราบวิธีการชงโกโก้ถุงกระดาษนะคะทำยังไงให้อร่อยแล้วก็อร่อยจนหมดถุงเลยนะคะ แล้วก็ได้กำไรด้วยนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ โกโก้ที่พี่กันใช้ก็คืออันนี้นะคะ สูตรของพี่กันเนี่ยก็จะเป็น ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนตวงแบบนี้นะคะ หนึ่งช้อนปาด แล้วก็ ครึ่งค่ะ ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนปาด จะประมาณแปดกรัมนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถไปปรับได้นะคะ ตามกลุ่มลูกค้าของเพื่อนๆนะคะ ว่าเขาชอบทานแบบไหนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราใส่น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ เพื่อนๆก็ใช้โกโก้ตามที่เพื่อนๆใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลตักจ้วงแบบนี้ก็จะประมาณหกกรัมนะคะ แต่ถ้าช้อนชาปาดเนี่ยจะห้ากรัมนะคะ ถ้าตักจ้วงเราจะหกกรัม สามช้อนค่ะ จะเป็นสูตรที่หวานพอดีสำหรับถุงนะคะ สูตรถุงกระดาษเนี่ยพี่กันไม่ใช้นมสดนะคะ ค่ะ แล้วก็มานมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตรนะคะ นมข้นจืด ห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ คนให้เข้ากัน ตีแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เพื่อความนัว ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ก้านตีฟองนมก็ได้นะคะ ก็จะมัน มันเข้ากัน ค่ะ ตอนนี้ก็เข้ากันแล้ว แล้วก็ตักน้ำแข็งถุง เจ็ดคูณสิบเอ็ด ไฮเดนนะคะ ตักน้ำแข็งประมาณขนาดนี้ก่อนนะคะ เหลือพื้นที่ไว้ประมาณขนาดนี้ ค่ะ เราก็เท แล้วก็เทโกโก้ลงไปเลยค่ะ เทลงไปตรงๆแบบนี้ บีบเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องบีบเยอะ บีบเล็กน้อย และเราก็ โรยครีมเทียมข้นจืดหรือนมข้นจืดเนี่ยนะคะ เจาะรูไว้แบบนี้นะคะ สามรูนะคะ แล้วเราก็ โรยไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณนี้พอค่ะ แล้วเราก็สังเกต ว่าน้ำแข็งเรายุบมากไหม ถ้าระดับประมาณขนาดนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกต น้ำแข็งประมาณขนาดนี้เราสามารถเติมได้อีกหน่อยนะคะ เติมลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ แนะนำให้ใช้น้ำแข็งบดนะคะ ที่ร้านพี่กันใช้น้ำแข็งหลอดเล็กที่บดแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากน้ำแข็งหลอดเล็กที่ยังไม่ได้บดเนี่ย เวลาเราเทลงถุงเนี่ย จะไม่ได้ ไม่ได้เนื้อของของน้ำที่ที่ฟูเต็มถุงนะคะ จะแลดูไม่สวยแล้วก็ไม่อร่อยนะคะ ได้แล้วโกโก้ถุงกระดาษ เต็มถุงกำลังอร่อย เพื่อนๆไม่ต้องเขย่าให้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องเขย่านะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาหิ้วไปที่บ้าน หรือว่าถ้าขายในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ย บางทีกว่าเขาจะไปถึงลูกค้าเนี่ย น้ำแข็งมันก็ละลายอยู่แล้ว เราไม่ต้องเขย่าให้เขานะคะ แล้วก็สูตรนี้เนี่ยไปถึงลูกค้าเนี่ยยังอร่อยเข้มข้นอยู่เลยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่ถุงกระดาษให้ลูกค้าเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เอาหลอดใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ โกโก้ถุงกระดาษ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ พี่กันก็จะมีคลิปใหม่ๆ มาแชร์ให้เพื่อนๆกันอีกนะคะ เพื่อนๆ ถ้าอยากให้พี่กันเอ่อมาแชร์เมนูไหน สูตรไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่กันจะทำให้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ